สวัสดีค่ะ พบกับช่องของเค้กอีกเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ สบายดีไหมคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศหนาวนะคะ อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาว รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูเค้กเนี่ยจะมาสอนเรื่องสมัยอาณาจักรบาบิโลนเก่านั่นเองค่ะนะคะ เราต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือจากสมัยชาวสุเมเรียนมาจนถึงสมัยบาบิโลนเก่านั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากพวกสุเมเรียนนะคะ สิ้นสุดการปกครองหมดอำนาจไปแล้วนะคะ ดินแดนเมโสโปเตเมียก็เข้ายุคสู่แห่งการเปลี่ยนแปลงผ่านทางความเจริญรุ่งเรืองตอนใต้ย้ายมายังอัคคัดซึ่งอยู่ตอนเหนือค่ะ โดยมีชนเผ่าอัมมอนไรส์เป็นผู้นำนะคะ ก็คือพวกอัมมอนไรส์เนี่ยจะมีศูนย์ปกครองอยู่ที่กรุงบาบิโลนเก่า ซึ่งเรียกว่าพวกบาบิโลนนั่นเองค่ะ และมีการใช้ภาษาตระกูลเซมิติกนั่นเองค่ะ ซึ่งผลงานที่สำคัญของอาณาจักรบาบิโลนเก่านะคะ ก็คือกฎหมายฮัมมูราบีนั่นเองค่ะ เมื่อเกิดขึ้นประมาณ 1792 ถึง 1745 ปีก่อนคริสตศักราชค่ะ หลักการของกฎหมายก็มีรากฐานมาจากกฎหมายจากพวกชาวสุเมเรียน แต่ก็มีการจัดให้เป็นระเบียบมากขึ้น มีการสร้างความยุติธรรมให้แก่สังคมนะคะ ประมวลกฎหมายของฮัมบูราบีนี่ก็คือยึดถือเป็นหลักคือตาต่อตาฟันต่อฟันนั่นเองค่ะ ในการลงโทษก็คือให้ใช้การทดแทนความผิดด้วยการกระทำอย่างเดียวกันนั่นเองนะคะ การประมวลกฎหมายฮัมบูราบีที่มีการรวบรวมใหม่นะคะ ซึ่งมีชื่อเรียกว่ามิชารัมนั่นเองค่ะ ซึ่งแปลว่าการทำให้ถูกต้อง โดยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อแก้ไขความอยุติธรรมต่างๆของชนเผ่าค่ะ แม้จะได้ชื่อว่ากฎหมายตาต่อตาฟันต่อฟัน แต่ก็ยังมีบทลงโทษที่มีชนชั้นที่แตกต่างกันค่ะ ดังข้อความว่าถ้าเจ้าหน้าที่ทำลายลูกตาของสมาชิกชั้นขุนนาง เขาเหล่านั้นสามารถทำลายลูกตาของเจ้าหน้าที่ได้เช่นกันค่ะ จากนี้นะคะ บาบิโลนเก่าก็ยังมีลักษณะเป็นรัฐสวัสดิการนะคะ ที่รัฐเนี่ยดูแลพลเมืองอย่างใกล้ชิด เช่น การชดเชยทรัพย์สินให้แก่เจ้าทรัพย์หากจับคนร้ายไม่ได้นะคะ หรือควบคุมเศรษฐกิจที่ไม่ใช่พ่อค้าเอาเปรียบประชาชนค่ะ การกำหนดราคาสินค้าแล้วก็ค่ารักษาพยาบาล รวมทั้งค่าก่อสร้าง ห้ามคิดดอกเบี้ยเกิน20%ส่วนลูกหนี้ที่ไม่มีเงินจ่ายคืนมีโทษเป็นทาสไม่เกิน 3 ปีนั่นเองค่ะ จึงเห็นได้ว่าแนวคิดเนี่ยจะทำให้เกี่ยวกับความยุติธรรมแก่ผู้คนในสังคมในกฎหมายฮัมบูราบีเป็นรากฐานของเจตนารมณ์ของกฎหมายประเทศต่างๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะฝ่ายปกครองเนี่ยมีอำนาจเพียงไม่นานนะคะก็มีพ่อนักบวชที่กลับมามีอิทธิพลอีกครั้งก็คืออาณาจักรบาบิโลนเนี่ยเริ่มอ่อนแอถูกพวกฮิตไตรหรือพวกอินโดยูโรเปียนนะคะจากทางตอนเหนือมาปล้นสะดมเมื่อปี 1595 ปีก่อนคริสตศักราชนะคะพวกไฮไตรเป็นพวกนักรบค่ะใช้อาวุธด้วยที่ทำจากเหล็กที่จะทำโรงงานผลิตอาวุธเหล็กก่อนที่จะมีการแพร่หลายมาถึงรุ่นเรานะคะได้ใช้รถศึกเทียม ม้าแทนรถศึกเทียมลานเองค่ะเพื่อให้รวดเร็วและไวกว่า ซึ่งเมื่อได้รับชัยชนะแล้วนะคะก็ปล่อยให้พวกไคซัสนะคะจากเอเชียกลางนะคะเข้ายึดครองดินแดน จากนั้นนะคะเมโสโปเตเมียเนี่ยก็ได้เรือนรางไปถึง3ศตวรรษนั่นเองค่ะจนได้ชื่อว่ายุคมืดนะคะจนกระทั่งพวกอัสซีเรียนนะคะเป็นชนเผ่าที่พูดภาษาเซเมติก เข้ามารุกรานเมื่อประมาณ 1,300 ปี จากนั้นก็มีการแผ่อำนาจของเมโสโปเตเมียนขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองค่ะ